เอาได้ spin ฟรีมานะเพื่อนกลับมาสี่เท่าเดิมนะ โอ้โหโอ้โห ช็อตนี้สวยจัดๆนะไหลมารัวๆเลยนะน้องหมู bet ร้อย feature เจ็ดพันนะเพื่อนโอ้โหคูณแปดเพชรแตกมาอีกคูณแปดเมื่อกี้ น้องหมูมาดีจัดๆนะเพื่อน
ខ្ញុំបាទសូមអរគុណច្រើនបាទ
กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะเพื่อนมาไว้วันนี้ช่องผู้พิชิตนำโชคนะเพื่อนมาพบกันในเกม Lucky Piggy น้องหมูนำโชคเช่นเดิมนะจากค่าย pg นะเกมน้องใหม่ของเขาเลยนะเกมนี้เพื่อนมา เกมนี้ก็มีฟีเจอร์เหมือนเดิมนะ สายเราต้องฟีเจอร์ดีวะมาครับเพื่อนๆช่องนี้ผู้พิชิตนำโชคนะในเกม Lucky Piggy น้องหมูนำโชคนะ โดยผมผู้พิชิตปีมะเส็งเช่นเดิมนะเพื่อนผู้พิชิตปีมะเส็งเซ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 ็งแตกไปแล้วโอ้โหสวยงามนะ สวยงามนะเพื่อนโอเค มาแล้วครับแตกสวยงามแบบนี้
ជូនហ្វេនអស់គ្នាបាទ
ใครที่สนใจ bonus time เกมน้องหมูนะเพื่อน add เข้ามาขอผมได้ที่ แอท พี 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 หนึ่งสามแปดนะผู้พิชิตนะ พร้อมตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเพื่อน ร่วมพูดคุยแบ่งปันความรู้นะ ดูคลิปผมก็ได้ความรู้นี่มาแล้วครับโอ้โหคูณหกแล้วนะความรู้มาเต็มนะช็อตนี้คูณเจ็ดแล้ว มา ครับแปดคูณร้อยหกสิบได้เท่ากับหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบนะเพื่อนวิชาคณิตมาเต็มนะน้องหมู สวยงามนะ ถือว่าสวยงามกันเลยทีเดียวเชียวมาน้องหมูมารัวๆอยู่นะคูณเก้าแล้วตอนนี้ ขึ้นไปคูณเก้าไปแล้วโอ้โหเคคูณเก้าไปดิ แปดสิบคูณเก้าก็เจ็ดร้อยยี่สิบไงไปคูณสิบต่อสวยงามไหลมารัวๆน้องหมู น้องหมูให้ผมแนะนำเลยนะน้องใหม่แต่แตกรัวจัดๆนั้นเพื่อนดูผมเป็นตัวอย่างได้เลยนะ บวกแทบทุก อี พี นะเพื่อนย้อนกลับไปดู อี พี เก่าๆผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะกดไลค์กดคอมเมนต์ Subscribe ให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้ด้วย ผู้พิชิตปีมะเส็งนะเพื่อนในช่องนี้ผู้พิชิตนำโชคนะมานี้ก็ได้ไป แปดพันเก้าร้อย เลยนะโอ้โห ซื้อฟิวเจอร์ไป bet แปดสิบบาทนะ ซื้อฟิวเจอร์ไป หกพัน เลยนะไม้เมื่อกี้แต่ก็โอเคถือว่ามาสวยอยู่นะไม้แรกน้องหมูนี่ นำโชคสมชื่อจริงๆนะเพื่อนผมไม่ได้โม้นะไม่ได้ซุยนะ ใครที่สนใจอยากเล่นเกมน้องหมูแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกดแล้วไปสมัครด้วยตัวเองได้เลยนะแต่ผมจะเล่นแล้วนะแต่ผมจะหมุนก่อนนะตอนนี้ผมไม่สนใจแล้วนะ ถ้าใครอยากจะหมุนก็ไปกดเองแล้วกัน มาครับโอ้โห มันจะหาว่าผมไม่เตือนนะคูณรัวๆแบบนี้ โอ้โห มาอยู่นะถือว่ามาดีอยู่นะ คูณสี่แล้วตอนนี้เพื่อนคูณสี่ขึ้นมาแล้วโอ้โหคูณห้าคูณสี่แตกไป คูณห้าแตกเปล่าคูณห้ายังไม่แตกนะ โหเงียบเงียบไม้นี้ค่อนข้างเงียบนะเพื่อนหืมสวย คูณห้าแตกไป การหมุนครั้งสุดท้ายนะ ขอคูณหกมาแตกสักทีก็ยังดี โอ้โหไม้มานะเพื่อนๆโอ้โหไม้นี้ถือว่าเจ็บตัวไปนะ ไม่เป็นไรนะ
ពេលតែមួយខែតែប៉ុណ្ណោះបាទអូហូ
น้องหมูเราต้องประมาณนี้กำลังดีนะเพื่อนน้องหมูนะ bet สามสิบกำลังดีนะเพื่อนรอดูเลย ซื้อฟิวเจอร์ที่ bet สามสิบกำลังดีนะเพื่อนในเกมน้องหมู Lucky Piggy นะของค่าย pg ค่ายดัง ค่ายนี้ภาพเขาสวยจริงๆนะเพื่อน เออ มาสาม คูณสามแล้วเพื่อนตอนนี้เจ็ดคูณสามเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยยี่สิบเอ็ดไงนี่มาแล้ว สวยงาม ฟีเจอร์ราคานี้กำลังดีนะเพื่อนรอดูได้เลยนะโอ้โหเห็นไหมผมบอกแล้ว diamond chain ไว้กับ diamond ไปครับ A ไปอีกนะ สวยงามคูณหกแบงค์พันเป็นปึกนะเพื่อนสวยงามจัดไป เหลืออีกห้าทีนะเหลืออีกห้ารอบเลยนะการหมุน เป็นไงตอนนี้ก็แบบ ที่เหลือคือแบบ ของเราล้วนๆแล้วนะเพื่อนสวยงามจัดๆน้องหมู Lucky Piggy นะ pg Gaming นะ Pocket Game นะเพื่อน Pocket Game pg นะ ผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาหรอกแต่ผม ว่ามันสนุกดีผมเลยมาแนะนำนะแต่ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะเพื่อนผมพร้อมจะรับความเสี่ยงแทนเพื่อนเองนะ มาแล้วระฆังแตกไปแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงนะพูดแพร่มอะไรก็ไม่รู้นะเพื่อนแพร่มไปเรื่อยเลยเมื่อกี้ ไม่ได้เกี่ยวกับผมสักนิดนี่ทำไมต้องแพร่มไปเรื่อยเนี่ยสวยงามเลยสองครั้งนะโอ้โหได้ spin ฟรีมาอีกหนึ่งนะ ถ้า spin ฟรีเต็มหน้าจอเป็นยังไงอยากรู้สักครั้งกันนะคูณสิบไป เป็นไงเพื่อนคูณสิบน้องหมูคูณสิบน้องหมูผมบอกแล้ว Lucky Piggy นะแนะนำมาเลยโอ้โห น้องหมูของผมน่ารักจัดๆนะเพื่อน ซื้อฟิวเจอร์ใน bet แค่สามสิบเท่านั้นนะ ผมบอกแล้วโอ้โหสิบสามมารัวๆมารัวๆแล้วขึ้นมาสิบสี่นะตอนนี้ ผมแบบไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยนะน้องหมูจะมาขนาดนี้นะ น้องใหม่แจกหนักแจกเต็มนะเพื่อนแตกรัวๆเลยนะ แทบทุก อี พี นะเพื่อนย้อนกลับไปดูได้เลยนะโอ้โหไม้นี้ ซื้อฟีเจอร์ไปแค่ สองพันสองร้อย ขึ้นมาถึง อีกเกือบหมื่นหกแล้วเพื่อนมา ลุยกันต่อลุยกันต่อเลยนะน้องหมูมารัวๆแบบนี้ผมขอลุยต่อเลยไม่ช้าเลยไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวผมจะลุยน้องหมูไปหมุน spin ฟรีทำแพงแล้วเฮ้ยน้องหมู spin ฟรีแจกของแพงนะวันนี้ เออสวยงามใบไมเปิล add ไลน์เข้ามาที่ แอท พี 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 หนึ่งสามแปด นะเพื่อนเพื่อมาพูดคุยกับผมได้นะ มามาลุ้นกันต่อครับมาลุ้นกันต่อคูณสองอยู่นะตอนนี้ไม้นี้ถือว่าค่อนข้างเงียบนะ ค่อนข้างเงียบแต่ก็ยังมาแหละท้ายเกมมารัวๆโอ้โหเลมอนชุดนี้สวยงาม มาอีกสักชุดไหม เดี๋ยวอีกสองที่อยู่นะเพื่อน จะว่าไม่มาก็ไม่มาไม่ใช่นะก็ยังมาดีอยู่นะโอ้โหสวยงามอยู่นะ ขึ้นเขียวแบบนี้ เมกานะ ลุยกันต่อลุยกันต่อโหได้สปินฟรีมาอีกหนึ่งครั้งนะ
យកបាទលើកដៃដល់ចង្វាក់ភ្លេងនោះគ្នាបាទ
อ่ะสวยงามใบเมเปิล อ่าหมดชุดไปนะเพื่อนโอเคไม้นี้ คืนกำไรให้น้องหมูไปนิดหน่อยมาเพื่อนไม้สุดท้ายแล้วนะจัดหนักจัดเต็มเอาใจเพื่อนเลยนะ ผมจะ bet ร้อยแล้วซื้อ feature เลยนะไป เอาใจเพื่อนเลยนะ bet ร้อยซื้อ feature ครับไม้นี้เป็นไงมันลุ้นกันเป็นกำลังใจให้ผมนะเพื่อนกดไลค์กด subscribe นะ คอมเมนต์พูดคุยหรือบอกสูตรลับในเกมน้องหมูให้ผมได้นะ มาสวยสวยสวยมาลุยครับ bet ร้อยนะเพื่อนจะเป็นยังไง มาขึ้นมาแล้วค่อนข้างเงียบนะผมค่อนข้างหวั่นใจนะแต่เพชรแตกมาช็อตนี้ค่อนข้างสวยนะเพื่อน อ่ะสวยต่อเนื่องไหลมา ไหลมาเหรียญทองแตกไปคูณห้านะเพื่อนตอนนี้ขึ้นมาคูณหกแล้ว
យ៉ាបាទញាក់ផ្លែបាទស្រស់ស្អាត
โอเคโอเคโอเค ยังว่าสวยอยู่นะเหลืออีกสี่ครั้งนะเพื่อน สี่ครั้งสุดท้าย เอาได้สปินฟรีมานะเพื่อนกลับมาสี่เท่าเดิมนะ โอ้โหโอ้โห ช็อตนี้สวยจัดๆนะไหลมารัวๆเลยนะน้องหมู bet ร้อย feature เจ็ดพันนะเพื่อนโอ้โหคูณแปดเพชรแตกมาอีกคูณแปดเมื่อกี้ น้องหมูมาดีจัดๆนะเพื่อน
ខ្ញុំបាទសូមអរគុណច្រើនបាទ
โอ้โหมาดูมาดูเมื่อกี้นะ พูดแทบไม่ทันเลยนะมัวแต่ดีใจกับน้องหมูนะน้องหมูแจกตักแจกเต็มขนาดนี้นะเพื่อนหมื่นเจ็ดเลยนะ โหพลาดไม่ได้แล้วนะเพื่อนเดี๋ยวผมลิงก์ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะแล้ว มาลุ้น ให้น้องหมูนำโชคกัน ให้น้องหมูทำนายกันนะเพื่อนโอ้โหคูณสิบต่อเนื่องไป สวยงามจัดๆแล้วนะเพื่อนวันนี้ เราจะไม่วู่วามนะเพื่อนโอเคแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดจัดๆแล้วนะ แนะนำเลยนะเพื่อนเกม Lucky Piggy น้องหมูนำโชคจาก Pocket Game นะ พี จี นะค่าย พี จี นะ โหขึ้นมารัวๆปังปังโอ้โหสวยงามครับ ปังโห โอเคนะเพื่อนวันนี้ เราบวกมาขนาดนี้เราก็ต้องรีบชิ่งนะเพื่อน อย่าอยู่ให้มันน้องหมูเอาคืนนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะเพื่อนวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ